สวัสดีครับ ผมพอสลันครับ และตอนนี้นะครับพอชก็อยู่ที่ร้าน Breeder สีลมครับผม พอดีมีปัญหาทางด้านสายตานะครับ ก็เลยจะมาขอคำปรึกษาเขาสักนิดหน่อย และแอบได้ยินมานะครับว่าที่นี่เขาเป็นคลินิกเฉพาะทางทัศนมาตรที่จะตรวจวัดแล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านสายตาโดยมืออาชีพที่ละเอียด และแม่นยำที่สุดในโลกเลยครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าวันนี้พอชจะได้แว่นสวยๆอันไหนกลับบ้านครับไป
Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know, faster than ever. If I ever lose, I don't know, bigger and better. Hitting all the goals I can. Bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster.
สวัสดีค่ะคุณพอช <laughs> ค่ะ
เอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ร้านสวยมากเลยนะ แล้วก็ใหญ่มากๆด้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
แบบที่กว้างค่ะอยากให้แบบลูกค้าได้เดินเลือกเยอะๆเคยมามาก่อนไหมคะ
ไม่เคยมาครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาเป็นลูกค้าประจำดีกว่า
โอ้โหยินดีมากเลยค่ะแบบให้มาเดินอีกหลายๆรอบได้เลย
ครับ ครับ
<laughs> วันนี้ดูเป็นแว่นรุ่นไหนไหมคะ
คือจริงๆ อยากได้แว่นสายตาที่มันแบบเบาๆและทนด้วย เพราะว่าผมแบบลุยๆ อะไรอย่างเงี้ย
โอเคงั้นคิดออกแบรนด์หนึ่งที่อยากแนะนำเลยทั้งเบาแล้วก็ทนจะเป็นทางด้านนู้นเลยเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ครับ จริงเหรอ อ๋อ อ๋อ ไป
ค่ะ จะเป็นแบรนด์นี้เลยค่ะที่อยากแนะนำทั้งหมดนี้เลยค่ะเป็นแบรนด์
อ๋อ
ic! berlin
ic! berlin เหรอครับอ๋อ
ใช่ เป็นแบรนด์ functional ชื่อดังอันดับหนึ่งของเยอรมนีเลยค่ะเบามากลองจับดูก็ได้ใช่ค่ะ
อ๋อ จริงเหรอ ไม่เบาจริงอ่ะ
ใช่คุณพอลองสวมเลยค่ะ first impression ในการใส่เนี่ยจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลย
ปึ๊บ
ใช่
เออ
อืม
เบามากเนอะเหมือนไม่ได้ใส่เลยอ่ะเออ
ใช่ เพราะว่าขาเขาจะเป็นลักษณะโอบอะค่ะทำให้ใส่สบายใช่
อ๋อครับโอ้แล้วนี่แบบดีไซน์มันแบบเหมือนมันถอดประกอบได้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ถอดยังไงถอดยังไง
สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเผลอนั่งทับใช่ไหมคะพอเขามีนวัตกรรมไม่มีน็อตไม่มีสกรูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เฮ้ยแค่บิดแค่เนี้ยเหรอ
ใช่มันก็จะเด้งออกมาเลยถ้าเกิดเป็นมีน็อตมีสกรูแบรนด์อื่นก็คือจะหักแล้ว ใช่แล้วก็แบบสามารถใส่เองได้ง่ายๆที่บ้านเลย
อ๋อ อ๋อแต่นี่คือทนมากใช่ไหมเรานั่งทับอะไรมันก็ไม่หัก
ใช่ค่ะขาเขาก็จะเด้งออกจากกันเนี่ยค่ะได้แล้ว
อืม อ๋อ
ใช่ตอบโจทย์มากเบาทนใส่สบายเพราะว่าวัสดุเขาเป็นสแตนเลสสตีลเกรดพรีเมียมอะค่ะเกรดเดียวกับพวกอุปกรณ์ผ่าตัดในการแพทย์เลยใช่ก็เลยจะเบามาก
ง้างอย่างนี้ได้เลยเออ อ๋อ โอ้โหแต่แบบเขาเยอะมากเลยก็มีทั้งแบบเป็นแบบสายตาก็มีเป็นแบบว่ากันแดดก็มี
เพราะว่ามีหลายตัวเลย ใช่ กันแดดก็มีใช่ค่ะครบเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แว่นทั้งที่แบบได้ฟังก์ชันด้วยได้ดีไซน์ด้วยใส่ทนใส่สบายค่ะ
นี่เล็งแล้วเล็งแล้วเล็งแล้ว
<laughs>
ผมว่าอันนี้โอเคไหม
อันนี้เหมาะค่ะเพราะว่า shape ขนาดของกรอบอะค่ะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเกินไปใช่
อ๋อแล้ว เปลี่ยนสีอันนี้คือเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแค่เปลี่ยนสี feeling ก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะ mood ก็ต่างเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เออสีดำ
จริงๆอันนี้แว่นน่าจะเลือกคุณพอร์ตละ
จริงเหรอเอ้ย
<laughs>
อ่ะลองอีกสีลองอีกสีดีกว่า ลองดูซิ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะ soft ขึ้นค่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ
ใช่สบายไหมคะ
สบายมากใส่สบายมากเบามากเลยแบบว่า
เบา <chuckles>
ไม่หลุดไม่หลุด
ใช่ค่ะใส่แล้วรู้สึกว่าโอบกระชับกับศีรษะเลย
ใช่ใช่ใช่มันไม่หลุดอ่ะ
ใช่
เออมันใส่สบายแล้วมันดูเบามันแบบดูอยู่กับหน้าดี
ใช่อะค่ะเป็นแว่นที่ได้ทั้งฟังก์ชันแล้วก็แฟชั่นเลย
เออดีดีอ่ะ
ถ้าเกิดแบบเราเผลอนั่งทับก็อย่างที่บอกเลยถอดประกอบได้เอง
ที่นี่เขามีตรวจวัดถูกไหม
ใช่ค่ะที่นี่จะมีตรวจวัดสายตาด้วยโดยนักทัศนมาตรเลยทุกเคสจะเป็นการตรวจอย่างละเอียดโดยเครื่องมือของเราอะค่ะจะเป็นมาตรฐานเยอรมันทุกอันแล้วก็ให้คำปรึกษาตั้งแต่แบบเลือกกรอบแล้วก็เลือกเลนส์เพราะว่าพฤติกรรมการใช้สายตาการใช้เลนส์อย่างเงี้ยค่ะแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
อืม ครับ อ๋อ อ๋อ ก็คือตรวจด้วยแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วย
ใช่ครบเลยค่ะ
ว่างั้นเถอะครบเลยเราไปลองตรวจกันดูไหม
<chuckles> ได้เลยค่ะเป็นทางด้านในเลยนะคะ
อ๋อครับผมทางนู้น
ใช่ค่ะ
ร้านใหญ่อ่ะผมเข้ามาหลงตายเลยนะอย่างเงี้ยเออ
<chuckles> เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองสวมดูได้เลย <chuckles>
ทำไมเร็วจังอ่ะ โอ้ยมาแล้ว
พี่ช่างเขาแบบตั้งใจทำให้เลยนะคะใช่
จริงเหรออือหื
<chuckles>
อโอ้กล่องสวยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ไม่มีน็อตไม่มีสกรูอะค่ะเขาเลยทำกล่องมารอ
อ๋อครับ ไม่อยากแกะเลยอะ
ใช่แล้วก็ถุงผ้าของเขาก็มีความพิเศษเหมือนกันค่ะเป็นไมโครไฟเบอร์สามารถเช็ดที่เลนส์ได้เลย
ครับยังไงครับ อ๋อไม่ต้องพกผ้าเช็ดแว่น
ใช่ค่ะ
ก็คือเช็ดได้เลยอ๋อดีเนาะจะไม่ต้องพกอะไรหลายอย่าง
ใช่ดีมากใช่ ใช่ค่ะลองสวมดูนะคะ
อ่ะเรามาทดสอบดู โอ้โห ชัดมาก
เป็นยังไงบ้างคะ
ชัดขึ้นเยอะเลย เออสบายตามากอ่ะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบว่ามึนๆงงๆมานานประเด็นคือมันเบาด้วยไง
ใช่ค่ะ
มันเบาแล้วมันก็แบบมันชัดมันดูชีวิตดูดีขึ้นเยอะอ่ะ
ใช่ เบาใส่สบายแล้วก็มีดีไซน์อย่างเงี้ยค่ะจะได้ใส่แว่นให้มีความสนุกมากขึ้นมีความสุขมากขึ้น
อ๋อครับครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนอื่นมานี่มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหม
มากเลยค่ะ ค่ะเดือนนี้เป็นแบบเดือนพิเศษส่งท้ายปีเลยค่ะเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ
ครับ ของแถม
เป็นแมสใช่ค่ะ limited ของ
อ๋อ
ic! berlin เลยรวมถึงถุงผ้าด้วยเป็นลาย Limited Edition นะคะ
อ๋อนี่นี่ขอดูหน่อยสิ เดี๋ยวนี้ก็ต้องพกถุงผ้าแล้วครับ
ได้เลย <chuckles>
มันต้องมีถุงผ้า ic!
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยก็คือจะได้แถมเลนส์ของแบรนด์
berlin ครับ
Rodenstock เป็นแบรนด์เยอรมันเหมือนกัน
จริงเหรอโปรโมชั่นเยอะเนอะ
ใช่ค่ะ แบบฟรี1คู่เลย
ครับถูกใจมาก ครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจแว่นแบรนด์ ic! berlin นะครับแนะนำที่นี่เลยนะครับ Breeder สีลมนะครับร้านใหญ่มากๆ มีแว่นให้เลือกเยอะมากๆนะครับมีทั้งแว่นสายตาแล้วก็เป็นแว่นกันแดดก็มีนะครับถ้าคุณอยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง แนะนำที่นี่เลยครับ Breeder สีลมครับ